สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฮาวา
อันก้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนี
โอเคเลียน เลียนค่ะเลียนพร้อมไหมคะ
เห็นค่ะ
น้องมาดาหยิบดินสอให้ครูดูหน่อยค่ะจำนวน2แท่งค่ะ ไหนคะโชว์ให้ครูดูหน่อยค่ะ โอเค ต่อไปน้องมาดาหยิบสี เขียวให้ครูดูหน่อยค่ะ โอเคต่อไปหยิบสีส้มให้ครูดูหน่อยค่ะคนเก่ง สีส้มอยู่ไหนนะ มีไหมเอ่ยโอเค เก่งมากค่ะเยี่ยมเลยเอาไปเพิ่มอีก3ดวงค่ะต่อไปพยัญชนะอะไรคะ
จอจาน
อันนี้จออะไรเอ่ย
จอจาน จอใจ
เก่งมากค่ะ
จอจมูก
เก่งมากค่ะ
จอแจกัน
เก่งมากเยี่ยมเลยมะนาวมีรสชาติอย่างไรเอ่ย
เปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วน้ำตาลมีรสชาติเปรี้ยวหวานหรือว่าเค็มคะน้ำตาล
หวาน
หวานเกลือมีรสชาติเป็นยังไงคะคนเก่ง
เค็ม
เค็มเก่งมากค่ะเยี่ยมเลยเอาไปเพิ่มอีก3ดวง
ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
พิมพ์อารยาค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
น้องติ่งค่ะ
น้องเรียนโรงเรียนอะไรคะคะลูกคุณครูประจำชั้นชื่ออะไรคะ
แถวค่ะ
เสื้อสีอะไรคะเสื้อ
สีดำค่ะ
เสื้อในรูปภาพเนี่ยลูกเสื้อในรูปภาพเนี่ยสีอะไร
สีม่วงค่ะ
รถสีอะไรคะรถ
สีเหลือง
รูปหัวใจสีอะไรคะ
สีแดง
หมวกสีอะไรหมวก
สีเขียว
โอเคเก่งมากค่ะ อะไรคะ
หัว
และนี่แหละครับ
จมูก
อะไรคะ
ปาก
อันนี้อะไรลูก
ตาตาตา
อะไรคะ
มือ
มือ
ต่อไปนะคะลูกอ่านคำอันนี้อ่านว่าอะไรคะ
บา ดี
ผลไม้ชนิดไหนมีจำนวนน้อยที่สุด
สตรอเบอรี่
ผลไม้ชนิดไหนมีจำนวนมากที่สุด
มังคุด
ทีนี้ลีอันอ่านสระให้คุณนุกฟังนะคะโอเคไหมคุณนุกไม่บอกนะ
สระอา
โอเคสระอะไรคะ
สระอี
โอเค
สระอือ
โอเคค่ะ
สระอู
โอเค เก่งมากเลยลูก คุณนุกถามว่าระหว่างเลข2กับเลข8เลขใดมีจำนวนน้อยที่สุดคะของเลขนี้
เลขสอง
โอเค แล้วเลข4กับเลข15เลขใดมีจำนวนมากที่สุดคะ
15
โอเค เก่งมากค่ะลูก
มีภาพทั้งหมด 4 ภาพด้วยกัน ภาพห้องใดใช้เรียนหนังสือ
หนึ่ง
ภาพที่ 1 เก่งมากค่ะ ภาพใดไม่ใช่อุปกรณ์ที่ใช้ในฤดูฝน
ภาพสอง
ภาพที่ 2 เสื้อกล้าม ถูกต้องค่ะหยวนหยวน ภาพใดคือดอกไม้ประจำวันแม่
ภาพที่หนึ่ง
ภาพที่ 1 คือดอกอะไรคะ
ดอกมะลิ
เก่งมากค่ะ ภาพใดคือหน้าที่ของจมูก
หนึ่ง
ภาพที่ 1 นะคะ
ครูประจำชั้นฮาวาชื่ออะไรคะ
มิเคแล้วก็ภูรีค่ะ
ปรัชญาโรงเรียนว่ายังไงนะ
ภาษาเด่น เป็นผู้นำเรื่องคุณธรรมนำเทคโนโลยี
โอเคค่ะคำขวัญโรงเรียนว่ายังไงลูก
เตรียมความพร้อมสู่อนาคต Make your future of the world
โอ โอเคเก่งมากอ่ะภาพใดคือธงชาติประเทศลาว หนึ่งสองสามสี่ภาพไหนคะ
หนึ่งค่ะ
คือธงชาติประเทศลาว
หนึ่ง
โอเค เติมเลขที่หายไปครูลีมีเลข11มาให้เลขอะไรหายไปคะต่อไป
12ค่ะ
12แล้วอะไรต่อลูก
13ค่ะ
13ครูลีมี14 14แล้วอะไรต่อคะ
15ค่ะ
26กับ26เป็นยังไงคะเราพูดว่าอะไรเครื่องหมายอะไร
เครื่องหมายเท่ากับ
14กับ34เป็นยังไงคะ
14น้อยกว่า34
ดูนะมี5มี14มี7มี12เลขไหนมากที่สุด
14
โอเค
แล้วก้าวบอกชื่อคุณครูประจำชั้นมาลูกว่ามีครูอะไรบ้าง
มีจีน่า ปูนี มิสเตอร์จอห์น
เก่งมากเลย หนูท่องปรัชญาโรงเรียนได้ไหม
ปรัชญาโรงเรียน ภาษาเด่น เน้นผู้นำ เลิศคุณธรรม นำเทคโนโลยี
คำขวัญโรงเรียน
คำขวัญโรงเรียน เตรียมพร้อมสู่อนาคต Make your ชายชายออฟเดเวอร์
เก่งมากเลย นี่คือเลขอะไรเอ่ย
เลข9
เลข9สะกดว่าอย่างไร
กเอากาไม่โอ9
เก่งมากเลย ต่อมานี่เลขอะไรคะ
12ค่ะ
12 12สะกดว่าอย่างไร
สออีกอสิบ
สอ
อ สอง
10อะไร
2
เก่งมากเลยต้นข้าวบอกคุณเนนะลูกนะว่าภาพไหนเอาไว้หยิบจับสิ่งของ
มือค่ะ
มือต่อมา ภาพใดไม่ควรปฏิบัติ
แย่งของเล่น
แย่งของเล่น ต่อมาภาพอะไรเอ่ยเอาไว้ทำอาหาร
ห้องครัวค่ะ
เก่งมากเลย ตอบถูกต้อง ต่อมาภาพ